ครับก็ในหลักของการ ฝึกสมาธินะครับซึ่งเอามาประกอบในการเขียนเลขยันต์นะครับซึ่งมันเป็นความจำเป็นและเป็นความสำคัญนะครับสำคัญหลักในการที่เราจะต้องนำมา ประกอบนะครับก็วันนี้ก็จะได้ ให้เป็นวิทยาทานนะครับซึ่งเป็นหลัก ที่จริงแล้วก็เป็นหลักง่ายๆนะครับที่จริงครูบาอาจารย์ท่านจะสอนนะครับ ซึ่งในเรื่องของการตั้งลมเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยครับก่อนอื่นเราก็ต้องหาที่ตั้งของใจให้ได้ก่อนเพราะว่าที่ตั้งของใจที่ตั้งของใจตรงนี้นะครับท่านจะเรียกว่าปฐวีธาตุซึ่งปฐวีธาตุเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องและก็มีความสำคัญในเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้จะเป็นเงินทองก็ดีจะเป็นเรื่องของ วัตถุบ้านช่องเรือนชานอะไรต่างๆพวกนี้หรือว่าแม้แต่วัตถุมงคล ซึ่งเป็นเรื่องของธาตุดินซึ่งจับต้องได้ ฉะนั้นเมื่อเราจะฝึก ตรงนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้ใช้อานาปานสตินะครับเป็นตัวหาที่ตั้งซึ่งหลักก็คือ
ที่ตั้งของใจนี่ก็คือการจับให้จิตหยุดนิ่งอยู่ดังใจ
ใช่ครับให้อยู่ในจุด
ใช้คำว่าจิตก็ได้นะครับ
ครับใช้จิตก็ได้แต่ที่จริงแล้วมันจิตมันเป็นมันจะมีเขาเรียกว่า ทางหลัก อภิธรรมท่านบอกว่าจิตมันมีหน้าที่คิดแต่ว่าใจมันมีหน้าที่ตัดสินอารมณ์ฉะนั้น ใจตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าเป็นกายในถ้าเป็นภาษาของที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนท่านจะว่าตัวใจเนี่ยจะเป็นกายในกายนอกก็คือกายเนื้อกายในก็คือตัวที่มันเราไปเกิดที่นู่นที่นี่ก็คือตัวใจนั่นเองฉะนั้นเราจะต้องหาที่ตั้งของใจให้ได้ก่อนก็คือการใช้ลมหายใจหายใจครับเป็นตัวลมเป็นที่หาใจครับก็คือสูบลมหายใจเข้าปอดลึกๆครับ แล้วก็เอาจิตของเรานะครับตามลมไปจนถึง ใต้สะดือนะครับใต้สะดือ2นิ้ว ตรงฐานใต้สะดือ2นิ้วนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของปฐวีธาตุซึ่งถ้าใครหาไม่เจอนะครับ ก็ ครูบาอาจารย์ท่านก็จะแนะว่าให้กินน้ำเย็นก็คือกินน้ำเย็นปุ๊บเราก็กำหนดตามน้ำเย็นลงไป ไปสุดตรงไหนเอาที่นั่นเป็นที่ตั้งของใจก็คือเอาความรู้สึกของเราเอาจิตของเราไปจับไว้ตรงนั้น
คือภายในใช่ไหมครับไม่ใช่
ภายในครับก็คือภายในนั่นเองเมื่อจับความรู้สึกไว้ตรงนั้น
ภายนอก
ถ้าเราทำจนชัดเจนก็คือเรา บังคับไปอยู่ตรงนั้นได้ชัดเจนแล้วแสดงว่าเราหาที่ตั้งของใจได้แล้ว ก็คือเมื่อเราสืบลมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเอาใจไปตั้งไว้ตรงนั้นสืบลมหายใจปุ๊บเนี่ยเอาใจไปตั้งตรงนั้นเมื่อเราจะสวดมนต์ไหว้พระเมื่อเราจะพูดเมื่อเราจะอะไรก็แล้วแต่บังคับจิตให้อยู่ตรงนั้น แต่ว่าเมื่อขณะที่เราจะพูดออกมาเนี่ยครับอย่างผมจะพูด อย่างผมจะตั้งนะโมตัสสะนะครับก่อนที่เราจะตั้งเนี่ยเราสืบลมหายใจไปก่อน เมื่อไปตั้งไว้แล้วก็เมื่อเราจะพูดออกมาเนี่ยครับให้ใจกับลมออกมาพร้อมกัน ก็คือให้เสียงกับใจนะครับ ออกมาพร้อมกันอย่าง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยขณะที่เราพูดกับใจกับคำพูดกับลมนะครับที่มันออกมานะครับให้มันพร้อมกันท่านเรียกว่า ใจกับการฝึกใจกับเสียงให้มันพร้อมกัน เมื่อเราฝึกได้อย่างนี้จนชัดเจนนะครับเมื่อเราฝึกได้อย่างนี้จนชัดเจน
นั่นคือจุดปฐวีธาตุ
ใช่นั่นคือจุดปฏิวัติ ซึ่งมันจะมี เขาเรียกว่ามีคุณก็คือเมื่อเราฝึกได้แม้ขณะที่เราหาที่ตั้งของใจได้เนี่ยเทวดาครับเทวดาที่เป็นผู้ที่ อยู่กับเรานี่แหละเขาเรียกว่า ครูบาอาจารย์ท่านจึงให้เราใช้ตัวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยเป็นองค์ภาวนาเพื่อเทวดาที่ท่าน อยู่ใช้คำทั้ง18คำเนี่ยท่านจะมี องค์ใดองค์หนึ่งนะครับมาช่วยเราในการ สร้างบารมีเพราะว่าเราฝึกตรงนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นการฝึกเพื่อ เป็นพรหม ไม่ใช่เป็นเทวดานะการฝึกตรงนี้เพื่อเป็นพรหมนะฉะนั้นเทวดาที่ท่านเป็นเทวดาชั้นจาตุมต่างๆและอะไรต่างๆเนี่ยครับท่านก็จะมาร่วมโมทนากับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตรงนี้ ครูบาอาจารย์ตรัสว่าถ้าเราอยากได้อะไรเราอยากได้เงินทองข้าวของอะไรต่างๆให้เรา เอาจิตเอาความรู้สึกไปไว้ตรงนั้นแล้วก็นึกภาพไว้ตรงนั้นนะครับ นึกเป็นเงินอยู่อย่างนั้นนะครับ เนี่ยคือหลัก นึกอยู่อย่างนั้นนึกอยู่อย่างนั้นนึกอยู่อย่างนั้นแม้แต่เราสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยครับสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานต่างๆพวกนี้นะครับแม้แต่ผมสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าการ ในการปลุกเสกเครื่องรางของขลังผมก็จะเอาจิตมาไว้ที่ใต้สะดือแล้วก็ผมก็จะอธิษฐาน สิ่งต่างๆซึ่งจะเป็นเรื่องของ แคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหาอำนาจอะไรต่างๆผมจะอธิษฐานแล้วก็ผมก็จะสวดมนต์ตั้งแต่ตั้งนะโมตั้งแต่จนถึงอิติปิโสพาหุงแล้วก็คาถาต่างๆเราเอาจิตของเราไว้ตรงนั้นบังคับจิตไว้อยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็สวดคาถาออกมาจากใจนะครับคำว่าสวดออกมาจากใจมันก็จะเหมือนกับเวลาเราร้องเพลง ปกติแล้วเนี่ยเราสวดคนที่สวดมนต์นี่จิตจะไม่ค่อยอยู่กับที่ก็คือ สวดอิติปิโสภควาบางทีสวดไปปากสวดไปแต่ว่าใจคิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็มีแต่ครูบาอาจารย์ท่านจึงมีหลักให้เป็นที่ยึดของเราก็คือหาที่ตั้งของใจให้ได้แล้วก็ใจไว้ที่ตรงนั้นเมื่อสวดออกมานะครับเมื่อสวดเสียงออกมาเสียงที่มันออกมามันจะออกมาจากใจแล้วก็จะออกมาจากความตั้งใจจริงจิตมันจะไม่ลอยไปที่อื่นแต่มันจะอยู่ปักอยู่ตรงนั้น
ครับอาจารย์น้อยผมเปรียบเทียบเหมือนกับที่คนที่เขาเรียนรู้นะครับในปัจจุบันเด็กๆที่เขาเรียนร้องเพลงก็จะใช้หลักการเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับตรงนี้แหละครับ
คือว่าหายใจเข้ามาแล้วอั้นลมไว้ที่ท้องแล้วเวลาออกเสียงเปล่งเสียงออกมาเป็นช่วงทำนองต่างๆก็ออกมาให้ท้องแฟบแล้วก็ออกมาพร้อมอารมณ์
ใช่ ใช่นั่นแหละครับนั่นแหละครับใช่
ผมว่าหลักการเดียวกันเลยนะ
หลักการเดียวกันครับแม้แต่การร้องเพลงก็ต้องร้องออกมาจากความรู้สึกใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือหลักที่จริงแล้วครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าที่จริงแล้วไอ้ฐานตรงนี้มันมีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วเหมือนกับเรายกของหนักเนี่ยถ้าเราจิตเราไปอยู่ที่
ครับ
ใต้ท้องน้อยไม่ได้เราจะยกของหนักขึ้นไม่ได้เลยเป็นธรรมชาติเลยนะครับแต่ถ้าเรา ธรรมชาติเนี่ยมันเวลาเราจะยกของเนี่ยเราจะหายใจ เราค่อยยกใช่ไหมครับมันจะเก่งหน้าท้องนี่จะเก่งเก่งปุ๊บเนี่ยนั่นจิตมันไปอยู่ตรงนั้นแล้ว เราจึงสามารถยกของหนักขึ้นมาได้การที่เราจะอธิษฐานก็เหมือนกันครับการที่เราจะอธิษฐานสิ่งใดก็แล้วแต่ให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการครับเราต้องมีความจริงใจคือมีสัจจะมีความจริงใจในสิ่งนั้น การอธิษฐานไม่ใช่การอ้อนวอนแล้วก็ไม่ใช่เขาเรียกไม่ใช่กิเลสแต่มันเป็นการ ตั้งสัจจะความจริงใจขึ้นมาในการที่เราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ให้เกิดผลสำเร็จตามสิ่งนั้นแล้วเราก็มุ่งมั่นทำไปในกับไหว้พระสวดมนต์และอะไรต่างๆมันจึงมีอธิษฐานบารมีไงครับซึ่งเราจะทิ้งไม่ได้จะศาสนาพุทธนี่จะทิ้งตรงนี้ไม่ได้ และเมื่อเราหาที่ตั้งของใจได้ตรงนี้แล้ว เราจะไหว้พระสวดมนต์เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้มันจะเป็นฐานที่สำคัญทีนี้ ถ้าในหลักของคาถาตรงนี้มันก็จะเป็นปฐวีธาตุตรงนี้ก็จะเป็นอาโปธาตุ
ตรงไหนต่อครับอาโปธาตุ
อาโปธาตุก็คือจุดที่สูงขึ้นมาจาก เหนือสะดือ2 นิ้ว
ครับผม
ก็เรียกว่าอาโปธาตุ อยู่ตรง บางอกก็จะเรียกเตโชธาตุ
ฝั่งอกระหว่างลิ้นปี่หรือว่าเลยเข้ามา
ครับ เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
โอเคระหว่างราวนม
ครับจะเรียกเตโชธาตุคือธาตุไฟแล้วก็ตรงนี้ก็เรียกว่า อากาศ ธาตุลมครับวายโยธาตุครับก็คือตรงที่เวลาเราหายใจมันจะมีช่องเปิดปิดเปิดปิดตรงคอหอยเราเนี่ยครับเรากำหนดอยู่ตรงนี้นะครับ
วายโย
และคุณของแต่ละธาตุจะมีคุณอยู่ของเขาอยู่ซึ่งเวลาผมปลุกเสกเนี่ยเวลาผมจะเน้นในเรื่องของคงกระพันผมก็จะเอาจิตมาปักอยู่ตรงฐานปฐวีธาตุ
ครับ
เมื่อผมเน้นในเรื่องของเมตตาผมจะเอาจิตมาปักอยู่ฐานอาโปธาตุ เนี่ยเป็นหลักเป็นคุณของธาตุนั้นเวลาเราใช้คาถาซึ่งถ้าในหลักของการใช้คาถาในบางสำนักท่านก็จะบอกว่าให้ปรุงจิตใช่ไหมครับการปลุกเสกเครื่องรางของขลังในเรื่องของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดอะไรต่างๆพวกนี้เราต้องปรุงจิตให้เข้มแข็ง
อือฮึ
แต่เมื่อเราจะปลุกเสกเครื่องรางของขลังให้เป็นไปในเรื่องในส่วนที่เป็น เมตตาเราจะต้องปลุกจิตให้อ่อนโยนคือเราปรุงจิตปรุงใจคิดไปให้เกิดความเมตตาเหมือนกับเราเห็นหมาเห็นแมวเงี้ยเราเกิดความเมตตาสงสารเขาเราจะต้องปรุงจิตให้เกิดความเมตตาสงสารให้เกิดขึ้นมาให้ได้อย่างนั้นจริงๆเราในขณะที่เราปลุกเสกเครื่องรางของขลัง แม้แต่เวลาที่เราปลุกเรื่องคงกระพันแม้แต่เวลาเราที่เราลองตัวเราเนี่ยเราจะต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งขึ้นมาให้ได้ แต่ หลักของการ ตั้งท่านี้ไม่จำเป็นจะต้องปลุกเพราะว่าคุณของธาตุนั้นมันจะมีคุณต่อสภาพของจิตโดยอัตโนมัติ ซึ่งเมื่อเราตั้งธาตุปุ๊บในส่วนที่เป็นปฐวีธาตุเมื่อเราอธิษฐานปุ๊บเป็นคงกระพัน จิตมันจะเกิดความเข้มแข็งโดยอัตโนมัติเมื่อเราตั้งจิตตรง อาโปธาตุอยู่บ่อยๆเมื่อเราอธิษฐานปุ๊บเนี่ยจิตของเรามันจะอ่อนโยนโดยอัตโนมัติครับซึ่งเวลาเราปลุกเครื่องรางของขลังมันก็จะได้ ผลสมบูรณ์แต่ในส่วนของในเรื่องของเรื่องมหาเสน่ห์นี่ผมก็จะไม่ขอคุยไม่ขอบอกเพราะมันก็จะเป็น หลักของเรื่องของการปลุกกามอะไรต่างๆเรื่องต้องปรุงจิตให้เป็นกามอะไรต่างๆพวกนี้มันจะขัดจากหลักของการประพฤติปฏิบัติในหลักของพระพุทธศาสนาผมก็จะไม่ขอกล่าวตรงนั้นนะครับ
โอ้อย่างนี้ผมถามหน่อยนะปฐวีธาตุก็สำคัญสุดสิเพราะว่าปฐวีธาตุอยู่ล่างสุดเวลาลมออกมาก็จะผ่านธาตุอื่นๆ
ใช่ครับฉะนั้นปฐวีธาตุเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งครับเหมือนกับเราอยู่เนี่ยถ้าเราไม่มีปฐวีธาตุเราจะตั้งอยู่ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าขาดปฐวีธาตุจะตั้งอยู่ไม่ได้ แม้แต่ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกผมนะครับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิจะเป็นพระหรือเป็นโยมก็แล้วแต่โดยมากถึงแค่อาโปธาตุ แค่อาโปธาตุธาตุน้ำซึ่งเมื่อปฏิบัติถึงตรงนี้ลูกศิษย์ลูกหาจะมากมายเพราะมีเมตตามากเมื่อมีเมตตามากแต่ว่าลงไม่ถึงปฐวีธาตุจะแพ้ครับ แพ้ต่อกิเลสของตัวเองเพราะว่าเมื่อมี ญาติโยมเข้ามาเยอะมีเงินอะไรเข้ามาเยอะๆนะครับจิตมันอ่อนไหวนะครับมันจึงไปตามกิเลสง่ายๆมันเป็นหลัก
ครับผมถามหน่อยนะครับเมื่อกี้ดูคร่าวๆแล้วปฐวีธาตุก็คือพวกคงกระพันนะครับถ้าพลังหยางพลังหยางพอมาอาโปธาตุเหมือนกับพลังหยินเมตตาเสน่ห์โชค
ครับ
และเดี๋ยวอีกสองงานจะไปแนวไหนวายโยกับเตโช
ถ้า เตโชถ้าเตโชนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการ ถ้าในส่วนคนที่ใช้คาถาเกี่ยวกับคาถา ถอดคุณไสยไล่ผีอะไรพวกนี้ก็จะตั้งจิตไว้ที่ไฟใช่
อ๋อใช้ไฟไปไล่ผีไล่คุณไสย
ใครตั้งจิตให้เป็นเขาเรียกว่าตั้งจิตอธิษฐานให้เป็น เอาไฟเผาก็ได้แล้วเอาไฟไล่ก็ได้แล้วแต่ถ้าคนที่จิตมีจิตกำลังจิตมากๆเนี่ยสามารถเพ่งมันเป็นกสิณเลยนะครับเพ่งไฟเผาไม่ เลยนะครับถ้าอาโปธาไอ ถ้าลมเนี่ยครับถ้ามาตั้งตรงนี้เวลาเราจะคุยติดต่อสื่อสารนะครับมันก็จะคุยธุรกิจการงานอะไรต่างๆให้สำเร็จ เราตั้งจิตไว้ตรงนี้ แล้วก็คุย แล้วก็จะเกิดผลสำเร็จได้ง่าย
ก็เหมือนสาริกา
ใช่มันก็จะเหมือนกับมันเหมือนกับลมเนี่ยมันเป็นส่วนธาตุลมนั้นเป็นส่วนที่ทำให้ในการติดต่อสื่อสารได้คล่องตัวอะไรต่างๆพวกนี้นะครับคือความหมายครับ ก็จะมีหลักอยู่อย่างนี้ในหลักคร่าวๆนะครับส่วนที่จริงแล้วถ้าผู้ที่ฝึกได้ขั้นที่ละเอียดนะมีอะไรเยอะแยะครับ
ครับผมอ่ะแล้วทีนี้มีส่วนเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมครับนอกจากเรื่องของกรรมฐานตรงนี้และเคล็ดลับในการใช้คาถานะครับ
เคล็ดลับในการของการใช้คาถาก็คือมันก็จะมีหลัก
ต้องมีการเดินธาตุอัดออกเสียงก็ไม่ออกเสียงเนี่ยหลายคนทะเลาะกันเรื่องนี้
ครับ ใช่ อ๋อที่จริงในเรื่องของการออกเสียงถ้าเรื่องของการออกเสียงเนี่ย เราจะสวดออกเสียงก็ได้ไม่สวดออกเสียงก็ได้ไม่ได้เกี่ยว แต่ถ้าเรื่องของบุญออกเสียงได้บุญมากกว่า
เทวดาอนุโมทนา
ครับผมเพราะว่ามันได้กายวาจาใจ
แต่ตอนใช้คาถาอาคม แต่ตอนใช้คาถาอาคม
แต่ใช้คาถาคมท่านก็จะบริกรรมในใจเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นได้ยินและมันก็จะมีคาถาบางอย่างซึ่งถ้าเราสวดไปเงี้ยสวดคาถาคนอื่นได้ยินเนี่ยคนที่เขามีคาถาสูบคาถาเรียกคาถาเนี่ยเขาสามารถเรียกครูเราไปได้นะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
สู้เราใช้คาถาแล้วเดินไปตามธาตุต่างๆดีกว่า
ใช่ อันนี้ดีกว่า จะดีกว่า
ครับอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้จะมีเทรนเนอร์เทนนี่มาร่ำเรียนวิชากับอาจารย์น้อยหน่อย
ครับ
นะครับ ลอง
<laughs> ลองดู
ขอเป็นเบรกขอเดี๋ยวขอเป็นเบรกหน้านะครับโอเค